สวัสดีครับอยู่บอลบุ๊คครับผม
สวัสดีครับครับผม
ออกรถมาใหม่ นี่ครับ
ใช่
แต่ไม่ใช่รถผม
<laughs> เหมือนรถเราเลยอ่ะ
เออ
เออ โอ้โหไม่ค่อยเลย
คันนี้รถลูกค้านะครับ
ใช่
หน้าแบบนี้ไฟตัดหมอกข้างๆนะครับ จะเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะฮะ
ใช่
ถ้าจะเป็น
ตัวสูงนะตัวสูง
อ่า อ่าตัวสูง Highlander
ใช่
ตัดหมอกจะอยู่ข้าง ถ้าตัดหมอกจะอยู่ตรงเนี้ยที่ว่ากันชนเหมือน
ตัวเตี้ย
Lamborghini อ่ะตอนนั้นคือตัวเตี้ยนะครับ
ตัวเตี้ย
ตัวนี้เป็นตัวสูงเครื่องสามพัน
ใช่ คันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
ไม่ต้องทำอะไรมาก
แมป
อย่างเดียว
แมปอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
เบิ้ลตัดสับระเบิด
เบิร์นตัดสับระเบิดตามสไตล์วัยรุ่น
อ่า
ต้องการ
ต้องการสับระเบิดด้วยนะ
เพราะว่าสับระเบิดเนี่ย มันดันนะ ระเบิดปุ๊บรถมันเดิน
อืม
ใช่
เหมือนวิ่งวิ่งวิ่งแล้วตดออกอะ
อ่าตดแล้วก็กระเด้งปึ้ง
<laughs>
นี่แหละครับ อ่า ผลงานของบอลบุ๊กตอนนี้ได้จัดการเรียบร้อยแล้ว
ใช่อัน นี่ก็หกโมงกว่าแล้วดูบรรยากาศยังมีลูกค้ามาทำกันเต็มเลยเนี่ย
สองพันยี่สิบ Fortuner
โอ้ฟอร์จูเนอร์สองพันเนี่ยอืม
นะครับ ก็คือ ที่ลูกค้าชอบเพราะว่าเราเขียนสดนะครับ ไฟล์ คันต่อคันเขียนสด
ไล่ให้หมด
ไล่รถให้ด้วย
ใช่
ลูกค้าเลยติดใจติดยิ่งกว่าผู้หญิงอีก <laughs>
ถึงกับ
โอ้
ต้องต้องมา
ต้องมา
วันนี้ก็นะ
โอ้โหหล่อ
ลองเครื่องหน่อยไหม
ดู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 หน่อย
ดูดูแม็กดูอะไรนี่ พีสามเจ็ดหกรู ยางในโตะห้าสองห้าห้าห้าแหละ
ใช่เบอร์ฮิปสองห้าห้า
นะ
ครับ เป็นเครื่องสามพันนะ
ใช่สามพัน
เครื่องสามพันนี่แหละนวัตกรรมใหม่เลย
ใช่ปะพี่บอลเดี๋ยวจะมืดแล้วอ่ะ
ไป
ได้เรา สามพันมันแรงอยู่แล้วมันสองร้อยสองร้อยยี่จมอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องอ่าช่วงนี้ เสียวนะเย็นๆมารถมันเยอะ วันหยุดยาวก็ ดูรถนู่น เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้โห สับระเบิดทุกเกียร์ โอ้ ครับจบไปอีกหนึ่งผลงานกับ ยามเย็นวันนี้วันนี้ก็ลุยงานทั้งวันจูนก็ช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะครับ ไม่ว่างถ่ายคลิป <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเบื่อกัน คนคิดถึงเราก็ มาพบปะพบเจอนะ เดี๋ยวจะหาว่าเอาบอลบุ๊กหายไปไหนยังไม่ตายนะครับ <laughs> ยังอยู่โอเค ก็ฝากไปด้วยเดี๋ยวผม ปิด วิดีโอนี้คนเดียวเลยละกัน เพราะพี่บอลแถมไปไกล น่าจะกดไปสองร้อยยี่สิบแล้วแหละ โอเคครับ สวัสดีครับผม